หลังจากที่ขุนพลกิเลนผยองของเราเดินทางจากกรุงเทพมหานครใช้เวลารวมๆสามชั่วโมงแวะฝึกซ้อมแวะ training กันหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะหลังจากนั้นขุนพลกิเลนผยองก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่พักที่ทางสตาฟทีมงานเตรียมเอาไว้ให้นะครับ เมื่อเดินทางมาถึงล้าจากการเดินทางล้าจากการฝึกซ้อมก็ต้องรีบมาเติมพลังชาร์จพลังด้วย อาหารมื้อเย็นที่ทางสตาฟทีมงานของเราเตรียมเอาไว้ให้นั่นเองละครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมตามไปดูภาพบรรยากาศการรับประทานอาหารของขุนพลกิเลนผยองของเราณจังหวัดระยองกันครับ
เหนื่อยไหม
บอครับ
หน้าโรงแรมมีร้านอาหารอีสานนะ
หี
เหนื่อย
เพิ่งดูไซจุมาเมื่อกี้ด้วยกิน
น่าจะเหนื่อยนะพี่หนุ่ม
โอ้วันนี้ซ้อมเหนื่อยมากเลย ต้องต้องเน้นแล้ววันนี้ต้องเน้นแล้ว
ฝนตกด้วยนะ
ใช่ครับผม
ถ่ายแล้วเขิน
ถ่ายแหละยิ่งเขินยิ่งถ่าย
ไม่กล้ากินเลยอย่างงี้
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะเย็นเนี่ย ตั้งแต่เช้าถึงวันนี้เนอะ
ใช้ได้เลยครับ
ใช้ได้
ปลากระป๋อง ต้มปลากระป๋อง
โอ้กินน้อยแท้
อืม
กินน้อยแท้
เราไปกินส้มตำข้างใน
อ๋อโอเคโอเคร้านอาหารอีสาน
ไม่งั้นนอนไม่หลับ
เนี่ย
ไปเลยไปเลยตามเลยตามสบายเลยเออตามสบาย
รออยู่
รอไหน รอไหน รอไหนอะ รอปลา ห้อง ไม่ผ่านได้นะผ่านได้นะ
ยกขาไปดีกว่า
ไม่ได้อะ จริงนะเอาจริงนะ
แค่นี้เหรอ
ค่อยเติมนี่
อ๋อค่อยเติม
เดี๋ยวส่งทุกคนเข้านอนด้วยคอนเทนต์นี้ก็แล้วกันนะฮะส่วนวันพรุ่งนี้นะครับแฟนคลับเมืองทองของเราท่านไหนสะดวกก็อย่าลืมนะฮะตามให้กำลังใจกันด้วยที่จังหวัดระยองก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่นะครับใช้เวลาขับรถประมาณสองชั่วโมงสี่สิบห้านาทีหรือ แวะระหว่างทางนิดหนึ่งก็ สาม ชั่วโมงแล้วครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลมากจนเกินไปนะฮะ จะติดเพียงแค่เตะกันในวันศุกร์นี่แหละครับ หลายหลายคนอาจจะติดภารกิจในเรื่องหน้าที่การงานนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครอยู่จังหวัดระยองอยู่แล้ว หรืออยู่จังหวัดชลบุรี อยู่จังหวัดใกล้เคียงระยองนะครับ ก็อย่าลืมตามมา support ตามมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันด้วยกับไทยลีกนัดที่ สาม แล้วครับ เราต้องการกำลังใจจากแฟนคลับเมืองทองของเรากันเยอะๆนะครับอ่ะก็ส่งทุกคนเข้านอนด้วยคอนเทนต์นี้นะฮะ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
นี่ ดูดันโยอ่ะ เดี๋ยวดูดันโยกินข้าววันนี้อยู่น่าจะเหนื่อย
โค้ช
เพราะเห็นอยู่ลงไปเล่นด้วย
ใช่ลงไปเล่นมันเซ็งมากนะไม่ได้บอลเลยพี่
<laughs> ทำทุกอย่างเนาะยกของก็ยก
โอ้ยกของก็ยกลงไปในสนามก็ไม่ได้บอลอีกโอ้โห ก็ต้องมาเปะอีก
อ๋อไม่ได้บอลเลยเหรอ
ไม่ได้อ่ะพี่
แล้วพวกนี้เขาไม่ให้เกียรติตำนานเลยเหรอ
พวกนั้นอ่ะแบบไม่เข้าใจเล่นไม่เป็นไงเออเขา
อ๋อเล่นไม่เป็น
ส่งอะไรผมไม่ได้
อ๋อโอเคเขาไม่รู้ว่าตำนานเรา
เป็นยังไงบ้างอ่ะเออเขาไม่รู้ว่า
เก่งเออ ไม่จ่ายบอลได้เลย
เขาไม่รู้ว่า ตำนานอ่ะไม่ได้วิ่งอ่ะเออต้องส่งที่ตัวเดียวเขาแก้ไขให้
อ๋อ ว่าอยู่เล่นเหมือนดัชกรเลยนะไม่ต้องวิ่งเลย
ตอนนี้แก่แล้วต้องเล่นแบบนั้นแหละ
เล่นแบบโก้เลย
ถูกต้องแล้ว
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยตั้งแต่เช้าถึงตอนเนี้ย
ไม่น่าทันว่ะเพราะมันต้องไปที่อุดร ถ้าถ้าหกโมงมีโอกาส ไม่น่าทันหรอกนะไปอุดรธานีอุดรไปน้อย
แต่ตอนนั้น
ก็อาจฉีดเยอะอยู่นะ